สวัสดีครับ เช้าๆ มาเบิ่งไก่ครับ มื้อนี้ได้ปล่อยไก่ไข่แต่เช้าเลย เพราะว่าอาหารเบิดครับ บ่ได้ซื้ออาหารไก่ ก็เลยให้มันออกหากินแต่เช้าก่อน แต่ว่าไข่ก็บ่มีปัญหาดอก ไข่ก็มีฮังอยู่หลายอยู่ อันนี้เก็บออกเมื่อวานครับ มันฟักยามช่วงบ่าย แต่ว่ายังบ่ทันเอาลงจากรก เดี๋ยวสิมาเบิ่งว่าไก่ที่มันฟัก มันฟักเบิดหรือยังนะครับ พู้นฮังพู้นที่มันฟัก อันนี้ที่ฟักใหม่ ตัวนี้บ่ทันมีดอก แต่ว่าน่าสิไข่ซ้อน ไข่ซ้อน ผมก็เลย เพราะว่ามันหลายหน่วย ผมสิรอให้มันมีแม่อื่นที่มันฟักก่อน แล้วจั่งสิเก็บออกนะครับ ให้มันทั่วถึง แต่ตัวนั้นมันเบาะมื้อวาน แต่ว่ามันยังเหลือหน่วยหนึ่งครับ หน่วยนั้นเป็นหน่วยแฝดนะครับ บ่ฮู้ว่ามันสิเน่าหรือว่ามันสิเบาะแล้ว เดี๋ยวสิเบิ่งอีกทีหนึ่งนะครับ เฮามาเบิ่งไก่ แข็งแรงแล้วครับ เดี๋ยว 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 <laughs> โอเคก่อน รู้สึกว่าหน่วยนี้ผมส่องไปแต่ทีแรกแล้วเป็นไข่แฝดนะครับ มันนี่ลูกมันก็ออกใหญ่เต็มใบแล้วนะครับ แต่รู้สึกว่าไข่เป็นเย็นๆ นะครับ ผมว่าน่าสิตายคา เพราะว่าไข่หน่วยใหญ่นี่ ส่วนใหญ่ไข่แฝดสิบ่ค่อยฟักนะครับ เป็นลูกอยู่แต่ว่าตาย ตายคุ้มนะครับ เอิ้นตายคุ้ม เพราะว่าตายคาฮัง ผมก็สิปลงลูกอ่อนนี่ล่ะ เอาในนี่ล่ะลงก่อน ส่วนตัวนี้ ไข่ตัวนี้เดี๋ยวก็ ไข่หน่วยใหญ่หน่วยแฝดหน่วยเดียวก็เอาไปให้แม่ที่มันกำลังฟักอยู่นี่ล่ะ ฟักก่อน ถ้ามันเบาะได้ก็ให้มันเบาะ คือคาดว่าถ้ามันเบาะก็สิเป็นมื้อนี้กับมื้ออื่น เอาใส่ไว้ก่อน มันอยู่ก่อน เดี๋ยวผมไปหาหยังมาใส่ก่อน ช่วงนี้เกี่ยวข้าวแล้ว ไก่เริ่มไข่ครับ ตอนนี้ไก่ผมบ่ได้จ่งไว้หลาย ก็เหลืออยู่ 12 แม่ 12 แม่ก็ไข่แล้ว ห้าหกแม่ 12 แม่ เบาะไปแล้วสอง กำลังฟักอยู่อีกสามแม่ แล้วก็หาไข่อยู่เมื่อวานอยู่สองแม่ บ่ฮู้ว่ามันไข่หรือยัง ทางนี้ผมบ่ทันได้มาเบิ่งเลย อันนี้ยังเป็นฮังเปล่าอยู่ บ่มีไข่ครับ อันนั้นฟักได้เป็นอาทิตย์แล้ว อ๋อ นี่ มีแล้วสองไข่ครับ ตัวนี้มีไข่อื่นมาซ้อนบ่ หว่างหั้นมีอยู่ 10 หน่วย 10 หน่วยเหลืออยู่เก้า แสดงว่าน่าสิแตก ฟักแล้วก็แตกมา ไก่แม่นี่คุ้นครับ ตั้งแต่บ่ทันไข่ก็หากินนำคน ย่าง ช่วงนี้ระวังก็คือนกกดครับ นกกระปูด เพราะว่ามัน รกไก่นี่มันอยู่ในข้างกอไผ่ แล้วก็ยามเช้านี่มันสิมาไล่กันอยู่นี่ มันก็ปัญหาของมัน มันก็คือเข้ามาจิกไข่นะครับ มันเคยได้กินแล้วก็มา แต่ว่ากาบ่ค่อยมีปัญหาครับ ช่วงนี้กาบ่มา เดี๋ยวพาย่างเบิ่งฮังไก่อีก บรรยากาศรอบบ้านกะแบบนี้ วันนี้ไก่ที่ผมสิเอาลงมา ผมก็สิเอามาไว้พี้ มาไว้ห่างๆ หมู่มันแหน่ ไก่มันก็สิเอามาขังไว้อยู่แถวนี้แหละครับ ทางนี้ก็เป็นหม่องนอนของไก่อีกหม่องหนึ่งนะครับ ทางนี้ก็ฟักแล้วครับ แต่กำลังแม่มันลงไปหากิน อันนี้ไข่ซ้อน ก็ฟักได้ใกล้สิเบาะแล้วล่ะ อันนี้ก็เลยเฮ็ดฮังไว้นี่ ฮังไว้นี่ ว่าจั่งใดเนาะ แสดงว่า เพราะว่ามื้อวานนี่มีไข่หน่วยเดียว มื้อวานยามเช้ามีหน่วยเดียว มื้อนี้มีสี่ แสดงว่ามันมาไข่ซ้อนกันครับ เดี๋ยวถ้าเบิ่งว่าสิเป็นแม่ใด ไข่ซ้อนกันก็ให้มันไข่ไปเลยครับ ผมบ่ได้เอาออก ก็รอแต่มันฟัก มันฟักยามใดเราก็ค่อยแบ่งออก บางโตเฮาก็ให้ ถ้ามันไข่มันบ่หลาย เฮาก็ให้แม่เดียวฟักนะครับ ส่วนตัวนี้ ตัวนี้มันไข่ไว้อยู่เทิงๆ นะครับ บัดนี้มันก็สิแตก บัดนี้ก็นอนก็ขี้ใส่นำ ผมก็เลยเฮ็ดฮังมาใหม่หม่องนี้ มันก็มาหาฟักละ เดี๋ยวเบิ่งก่อนว่ามันมีจักหน่วย 11 หน่วยนะครับ ตัวนี้ก็ได้ฟัก ครับ ผมก็พาพี่น้องมาเบิ่งฮังไก่ แล้วก็การบริหารจัดการไก่นะครับ จากไก่ 12 แม่นะครับ ก็ช่วงนี้บ่มีโรคบ่มีหยัง ไก่ก็ใหญ่ดี พาพี่น้องเบิ่งไก่เพียงส่ำนี้ครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ